สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ก็เมื่อคืนเนี่ยค่อนข้างเงียบเหงาเลยทีเดียวนะครับสำหรับตลาดทองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ปัจจัยที่จะอัปเดตวันนี้นะครับสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่ออ่าเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็มีการซื้อนะครับของกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับ ก็เมื่อคืนซื้อเล็กน้อยนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ตันนะครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ กองทุนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ แล้วก็เงียบนะครับ ก็จะซื้อซื้อขายขายสลับกัน แล้วก็บางทีก็หยุดนิ่งไปเลยนะครับ เหมือนปิดทำการไปเลยนะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆนะครับ เมื่อวานเอ่อเช้านี้นะครับ ตอนช่วงประมาณตีสามที่ผ่านมานะครับ ก็มีการแถลงการของ ป้าเยนเลนนะครับ ก็ประธานเฟดของเรานะครับ ก็ค่อนข้างเงียบๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตใหม่เลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการขึ้นดอกเบี้ย เพราะว่ารอบนี้เขากังวลกันนะครับ ว่าเอ๊ะตัวเลขนอนฟาร์มที่ออกมาน้อยกว่าคาดนะครับ ที่ค่อนข้างน้อยกว่ามากๆเลยนะครับ ตัวอย่างตอนตอนล่าสุดที่ออกมาเนี่ยอยู่ที่ เพิ่มขึ้น เก้าหมื่นแปดพัน ตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ถึงหลักแสนนะครับ ซึ่งเขาคาดการไว้ที่แสนกับ เจ็ดหมื่น ตำแหน่งราวๆนี้นะครับ ก็ออกมาน้อยกว่าแทบจะเรียกได้ว่าน้อยกว่าคาดการเกือบครึ่งๆเลยนะครับ เขาก็กังวลว่าจะ ยังมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ย มากขึ้นหรือว่าน้อยลงยังไงไหม ปรากฏว่าก็ยังไม่ค่อยมีการอัปเดตเท่าไหร่นะครับ ก็ยังบอกประโยคเดิมครับ ประโยคมุกเดิมที่เฟดชอบพูดว่าเราจะให้มีการจ้างงานเติบโตไปพร้อมกับอัตราเงินเฟ้อนะครับ ที่จะต้องถึงเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การปรับดอกเบี้ยเนี่ยก็จะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แล้วก็จะช้ามากก็ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวปล่อยให้เศรษฐกิจตกอยู่ในสภาวะเงินเฟ้อแล้วเดี๋ยวมันจะมีอัตราเร่งของเงินเฟ้อ มันจะทำให้เศรษฐกิจ เผชิญกับความเสี่ยงเราเลยต้องขึ้นดักไว้ก่อน เดี๋ยวไม่งั้นถ้าไม่ขึ้นตอนนี้จะต้องไปขึ้นในอนาคตทำให้ต้องขึ้นดอกเบี้ยเร็วเกินไปอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะพูดทำนองนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็เลยน่าจะ ทุกอย่างก็น่าจะไพอินไปกับประโยคพวกนี้หมดแล้วนะครับ ก็สังเกตได้จากพฤติกรรมตลาดนะครับ เรามาดูกันที่ดาวโจนส์กันก่อนเลยนะครับ เมื่อวานดาวโจนส์ค่อนข้างเงียบมากเลยนะครับ ปิดบวกแค่ หนึ่งจุดเก้า เองนะครับ จาก สองหมื่น จุดนะครับ เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี่คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง คือค่อนข้างน้อยมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าตีเป็นแถบไฮไลท์นะครับ เราจะเห็นว่าดาวโจนส์เนี่ย sideway อยู่ในกรอบไฮไลท์สีเทาๆตรงนี้เนี่ยมาเป็นทั้งหมดประมาณเกือบ สองสาม สัปดาห์แล้วนะครับ นี่ก็วันที่ สิบห้า แล้วนะครับสำหรับแท่งวันนี้ก็ค่อนข้างเงียบเหงาเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของค่าเงินดอลลาร์ index นะครับ ทุกอย่างก็ยังคงเป็นไปตาม channel ขาลงนะครับ ก็ ดูได้จากรูปนี้นะครับ เมื่อวานเราตีไว้นะครับ แล้วเหมือนก็ยังไม่สามารถผ่านตรง channel ตรงนี้ไปได้นะครับ ก็ยังคงเงียบๆนะครับ ถ้าวันนี้มีแรงขายต่อเนื่องนะครับ ในดัชนีก็ มีการปรับตัวอยู่ในแนวโน้มนะครับ sideway down ต่อไปนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวที่แปลกใหม่หรือแปลกไปจากเดิมเท่าไหร่นักนะครับ ในส่วนของค่าเงินบาทนะครับ ค่าเงินบาทวันนี้ก็ เมื่อวานนะครับ ก็ทำทีเหมือนจะขึ้นไป แต่ว่าสุดท้ายก็มีแรงนะครับ ปิดน่าจะเป็นแรงปิด take profit นะครับ สุดท้ายก็ไม่สามารถผ่านกรอบสำคัญไปได้อย่าง สามสิบสี่จุดเจ็ด นะครับ ไปไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้ก็ลดกรอบลงมาเหลือสักประมาณ สามสิบสี่จุด หกเจ็ด นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มองว่ากรอบของเรานะครับ อยู่ที่ สามสิบสี่จุดหกเจ็ด ถึง ลงมานะครับ ประมาณ สามสิบสี่จุดห้าเจ็ด นั่นเอง อ่า ตรงนี้ก็คือกรอบแบบที่แคบๆหน่อยนะครับ ถ้ามองกว้างอีกก็อาจจะมีกรอบ ตรงบริเวณตรงนี้อีกนะครับ ก็คือประมาณ สามสิบสี่จุดห้า ไปเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังคงแกว่งตัวขึ้นลงขึ้นลงนะครับ มึนๆอยู่แถวนี้ไปก่อนนะครับ ในส่วนของราคาทองนะครับ ก็เป็นไฮไลท์ ตัว spot เนี่ยเมื่อวานมีการปรับตัวนะครับ ลงมาอยู่ตรงกลางเส้นตรงนี้พอดีนะครับ แถวแถว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ในช่วงเช้าเช้าถึงบ่ายนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีเพื่อความชัดเจนนะครับ อ่า ก็เป็นตรงเส้นไข่ปลาตรงนี้นะครับ เส้นปะตรงนี้ก็หลุดลงไปแต่ก็เป็น false break นะครับ ก็สามารถยืนนะครับกลับขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็พยุงตัวยืนเหนือราคาตรงนี้แล้วเช้านี้ก็ค่อนข้าง ค่อนไปทางที่ว่าอาจจะขึ้นได้อีกนะครับ ก็ดูเหมือนจะมีแรงตบกลับลงมา ไม่ยอมผ่านตรงกรอบเส้นแถวๆห้าหก แต่ว่าก็ พอตบกลับลงมาตรงแถวนี้นะครับ แล้วก็ดันกลับขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะผ่านไหมนะครับ ก็เป็นคำแนะนำว่าใครที่ซื้อเมื่อวานนะครับ ท่านใดที่ซื้อทองแท่งไว้เมื่อวานก็วันนี้ ตอนนี้ราคาน่าจะยังออกไม่ได้นะครับ ถ้าบาทเทียบจากเมื่อวานแล้วอาจจะบาทแข็งลงมาสักเล็กน้อยนะครับ ก็แต่ถ้าขึ้นไปอีกนะครับ สามารถผ่านตรงโซนตรงแถวแถวห้าหกขึ้นไปได้ ก็มีโซน take profit ของเราอยู่ที่ หนึ่งสองห้าแปดถึงหนึ่งสองหกศูนย์ นั่นเองนะครับ เป็นแนว take profit หรือแนว ที พี นะครับ ก็ขายทำกำไรบริเวณนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยราคาค่อนข้าง sideway นะครับ แล้วกรอบตรงนี้เนี่ยชัดเจนมากนะครับ ก็ถ้าดูกันเป็นภาพสี่ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นเลยนะครับ ก็ตีไฮไลท์สีลงไปได้เลยอ่าตรงนี้นะครับหนึ่งรูป แล้วก็โซนตรงนี้อีก หนึ่งรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ใครซื้อขายตามโซนตรงสองโซนตรงนี้นะครับ ลงมาโซนตรงนี้นะครับ ก็เปิดซื้อนะครับ ลงมา แต่ถ้าขึ้นมาตรงนี้ไม่ผ่านนะครับ ก็เปิดขายนั่นเองนะครับ ตรงนี้เล่นหน้า short ขาย short ตรงนี้เล่นหน้า ซื้อนั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าการเล่นกรอบ sideway ตรงนี้นะครับ มันก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปเรื่อยๆ ยิ่งเรารอนะครับ เพราะว่าภาพแนวโน้มใหญ่ของราคาทองเนี่ย เราจะเห็นว่า เหมือนยังติด trend line อยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับ ยังวัดใจกันอยู่เลยตรงนี้เนี่ยเป็น bearish pin bar นะครับ ซึ่งก็เป็นแท่งที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญสำหรับ คืนวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็ที่มีข่าวเรื่องสงครามนะครับ การยิงถล่มซีเรีย แล้วก็ยังเรื่อง non-farm อีกนะครับ ก็ทำให้ มีความ แรงขายนะครับ ขออภัยก็คือมีแรงขายเนี่ยกดลงมาหลังจากที่ price in ตอนช่วงเช้าไปได้แล้วนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ผ่านดีเท่าไหร่นักนะครับ แล้วนะครับเรามาดูภาพกันเพิ่มเติมนะครับ จริงๆตรงนี้เนี่ยในกรอบนี้นะครับบนบนกรอบตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นรูปภาพได้อีกรูปหนึ่งนะครับ อ่ามันคือรูปนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ เราจะเห็นว่าราคามีการแกว่งตัวเป็น sideway up นั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าแนวโน้มมันก็อาจจะขึ้นต่อไปได้แบบนี้ แต่มันก็ติดอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเรามาดูในภาพรายวันเนี่ย เห็นไหมครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยมีเส้นแดงเนี่ยพาดผ่านตรงนี้พอดี เพราะฉะนั้นนะครับ pattern มันก็จะเข้าทางว่าตอนนี้ทุกอย่างกำลังบีบปากให้แคบลงนั่นเองนะครับ แนวล่างก็พยายามยกตัวขึ้นนะครับ ส่วนแนว trend line เส้นสีแดงก็พยายามบีบตัวให้แคบลง เพราะฉะนั้นนะครับหลังจากผ่านตรงนี้ไปได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือ ถ้ามีการขึ้นจะขึ้นแรงมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าลงก็จะลงแรงมากๆเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้แนะนำนะครับการเปิดสถานะซื้อขายนะครับ ควรจะติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับในการเทรดตรงกรอบตรงโซน หนึ่งสองสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งสองหกศูนย์ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าก็น่าจะแล้วนะครับ อีกไม่นานนะครับ น่าจะมีแรงระเบิดเลือกข้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นมุมมองสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวผิดแปลกไปจากที่วิเคราะห์ตอนเช้าจะมาอัปเดตใน ไลน์ Official ภาคบ่ายใน InterGOLD กันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ